สวัสดีค่ะ ภูมิจังค่ะ
เพชีค่ะ
นี่คือเสียงของเราสองคนนะคะ ปีปีใหม่นี้เราจะมาอวยพรกันนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขดีแกจะสากอะไรเนี่ยฮะฟังฉันหน่อยสิ
สาก หนวด
เอาเอาจะเข้าเรื่องก่อนเอาเรามีเรื่องของที่ที่จะพูดนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข น้องๆนะคะ
Happy New Year ค่ะ ปีนี้
อ่านะคะ happy happy กันนะคะ
ตั้งใจเรียนนะคะอย่าลืมแล้วก็อย่าลืมโกนหนวดเหมือนฉันด้วย
ใช่ค่ะเพราะโกนหนวดแล้วมันก็จะสากนะคะ
ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนนะคะ มีแฟนเยอะๆ แล้วก็อย่าลืมการเรียนนะคะ
อันดับหนึ่งเลยนะคะ เราก็ขอให้ไม่มีความสุข
มีความรัก
รักมากค่ะอ่ะ
อ่ะดิฉัน
กันอ๋อไม่ไหวแล้ว
ขอให้
มีเรื่อง
ปีปี
แต่นี่เป็นตัวตนของเราสองคนนะคะ อย่าลืมฟังเราสองคนภูมิกับเพชรจ้าโชว์นะคะ
ใช่ใช่
อย่าลืมนะคะ
ส
สวัสดีค่ะ